งเมืองบ้านเมื
สวัสดีครับช่องป๋าโก้ลำเพลิน
อง
Official ครับพี่น้อง
มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเบิ
มาเบิง คนแหมอ่อนซ้อนหลายครับ
นใจสะเทือนพ่อหน้า
ตอนนี้ตี 5 กว่าสิ 6 โมงแล้วครับคนยังอาญาอยู่ครับบ้านนี้เบิงหมอลำดีครับพี่น้อง
ว่าจ้าเจ้าเว้า งา ม
ครับ
ละบุญพลาพลำ
คนยังเหลือเป็น ผมว่าสิเหลือพันเนี่ย
นำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่หงลอยเวิน
500-600มีแหละครับ
บ่าวผู้ชายสิตายอด อาจารย์แบงค์เปิดไมค์
นี่คือศิลปินในนามเพชรพระเอกในดวงใจ
เนี่ย
ไดมอนด์ฤทธิไกร
อาจารย์แบงค์เด้อเปิดไมค์กูนาให้ผมเนี่ยว่าได้ยินเสียงเจ้าของ ขอบคุณครับขอบคุณกำลังใจครับผม สำเนียงแววหวานน้ำตาลย้อยหยด นั่งรถมาไกลจากถิ่นอีสานท่องเที่ยวล้อเลี้ยวใจเบิกบานคุณพบผมพานผัดผ่านให้มาแม่กลองมาเจอน้องเว้าจา นั่นเอง หลงเธอใจอยู่สมุทรสงครามสายน้ำแม่น้องเที่ยวไทยไปลงแดนงามติดทางสายน้ำสาวแม่ลามาลา ลำนา ขอบคุณกำลังใจครับขอบคุณครับผม โอ้บัดนี้พี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยดำคำไปอีสานไปคนกันไกลไอ้สั่นเรามาเจอนนนางตั้งตั้งละอ่างเยียงลังมาเดินพูดเลยเราไม่เคยแมวมองอีนอกถ้าสองเขาจ้องละมองตาผ้ายาง ยางยางยางกันยางอยู่ทางน้ำเกี่ยวล้อไปสองเข้าในไก่ลงพอมันแนวพอมาแก้มสอนใจน้ำไปขอเป็นบ้านมาห่วมสวนน้ำพอดูที่ฮักกระดอหลานเจ้าพอเอ้ย ตอนนี้หัวใจอายอยู่เป็นมุมมุมคือจังหากไปหลังมือแห่งคิดไปหลายท้องฟ้าหัวใจเอาบ้านอยู่ไกลหน้าเขากับหน้าเกลือย่ำใสหน้าเขากับหน้าเกลือย่ำใสสมจากใจ ของอายแม่ทอน ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้ขอบใจหลายๆวอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณียามโลกนี้จากกันขอให้อุปสรรคจากกันรักผูกพันกับสาวแม่กลอง ลมหัวละพัดมาตำต่อใจหมองย่ำอายสิอวยสาวคนสวยภาคอีสานบ้านอายไม่สอนแต่อีนั่งถึงเส้นทางสิไกลกันเส้นเยินบอกไกลเกินถ้ามีใจไม่มันกับอีสานอายจะคืนมาใหม่ผู้ค้างหัวใจไว้น้ำเนาะผู้สาวแม่กองนอคนโกมาดนสิโงมาหาน้อง มาหาน้องเออ ขอบคุณครับ เรื่องเครื่องใหญ่เนาะแม่เนาะ ครับ มาแล้วมาแล้ว
ผู้ใดมาเนาะ
พระเอกหนุ่มหน้าหล่อต้นน้ำเพชรบ้านแพงฝากพี่น้องในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับเด้อ
ชีวิตเราเศร้าระทมคมคืนทุกวันคืนไม่มีวันจะเลือนหายเมียเคยรักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายแม่ชอบสบายใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปลเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนที่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจดีเมียตัวเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าบ่ได้ส่งมา บอกแล้วนะอาให้เจ้าใจเป็นทางนางสั่งเอาใส่มาใจเงินในเขาใส่เขาเอาเงินแล้วอยากเอาเมียของพี่แม่นอีหลีตีน้องเมียไปสร้างเป็นโอ้ใจโลดเต็กขันเอาเรื่องเมียมาสั่งบ่ตายสับสาเนาะหากิน ผู้หญิงเออ
อาจารย์เต๋ามาเอาทีมด้วยครับ อาจารย์เต๋า
ชีวิตเราเศร้าระทมคมคืนทุกวันคืนไม่มีวันจะเลือนหายเมียเคยรักของพี่มากลับกลายสุดเสียดายแม่ชอชบาไพลใจเอ๋ยใจของเจ้าช่างแปลเปลี่ยนพี่เคยเตือนเจ้าแล้วจำได้ไหม ว่าคนดีของพี่อย่าเปลี่ยนใจ ก่อนพี่ไปซาอุดิอาระเบียเสียใจดีเมียตัวเป็นเมียเพิ่นเสียดายเงินให้เจ้าเอาเพื่อได้ส่งมาบอกแล้วนะบอกแล้วนะบอกแล้วนะเจ้า
ได้ วันนี้มาบ้านพี่ขวัญเราต้องเพื่อนบอกว่าอยากเห็นแอวพี่ขวัญเนี่ยจักหน่อย
บอกแล้วนะบอกแล้วนะให้เจ้าเอาใจเป็นทั้งนางสักเอาใส่มาใจเงินในเขาใส่เขาเอาเงินแล้วอยากเอาเมียของพี่แม่นอีหลีตีน้องเมียไปสร้างเป็น ใจโลดเต้นขันบอกเรื่องเมียมาสั่งมาไต่สับสาเนาะหากิน ผู้หญิงเออ ขอบคุณน้ำมันน้ำใจครับอยู่น้ำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายเด้อ
สวดสวดครับพี่น้องสวดสวด ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณแฟนคลับ FC ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ให้กำลังแรงเชียร์แรงใจ ทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่วินาทีแรกจนฮอดวินาทีสุดท้าย นิทานกำลังเข้มข้นนิทานกำลังเข้าขันแต่เวลาหักมาไหลโอ้ยอยากไก่พี่น้องเวลานั้นก็จนมา ลูกหลานยุตินิทานไว้แต่เพียงเท่านี้ หลังจากนี้ไปสิเป็นการเต้ยแบบยาวฝากเป็นความสุขกันในช่วงสุดท้าย ขอบคุณไปทางคณะกรรมการทั้งคณะเจ้าภาพนำเด้อ ที่ให้เกียรติกับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คนยังหลายพี่น้อง
มาเป็นดอกไม้ประดับงานในวันนี้
เพิ่นเตยล่าแล้วครับ คนยังเยอะเลย
ถ้ามีโอกาสจะมารับใช้พี่น้องอีกนะปีนี้ครับพี่น้องครับ
เพื่อนนี่จนบ่มีหมองยางครับ
ขอบคุณไปทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนำที่รักษาความปลอดภัยในอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียว
มีหมองนางพร้อม ผู้มาที่หลัง เขามาบ่ได้ครับพากันกลับแบบหลายเลยครับ
ขอบคุณไปทางบัตรทุกใบหัวใจทุกดวง
พากันกลับ
ที่มาให้กับทีมงานขอบคุณไปทาง
บ่มีหม่องสิเบิ่งครับแนมบ่เห็นครับ
มิตรภาพอันดีงาม ที่มาให้กับทีมงานการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สถานที่เพิ่นก็บ่ค่อยอำนวยปานใดครับ
มืออย่างอบอุ่นเลยทีเดียวเอาก่อนสิเตยล่ายาวๆฝากไว้ความสุขกันในช่วงท้าย
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับป๋าโก้อัปเดตครับตอนตี
ขนบธรรมเนียมของหมอลำก็คือไปล่ามาไหว้
5 กว่าๆให้ FC ป๋าโก้ให้ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง
มาฟังลำนองลำลาจากนักศึกษาจักก่อนหนึ่งสกอนจะเตยแบบรวดเดียวจบเกมกันไปเลยครับพี่น้องครับ
ได้รับทราบ
มาฟังลำลาจากนางเอกสาวติ๋มกุสุมาจักก่อนหนึ่งสกอนจะเตยครับพี่น้องครับ
กดติดตามกดอันให้ป๋าโก้ในเด้อครับผู้ใดมาเบิ่งทีหลังผู้ใดบ่รู้จักป๋าโก้
มาฟังลำลองลำลานะคะให้อาจารย์ดนตรีเพิ่น
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับ
ไปฟังทีละเสียงเตยจักน้อยเนาะค่ะเนาะ
โฆษณาไม่ข้ามเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกการติดตามครับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ